สวัสดีครับนั่นใช่คุณเอ็มใช่หรือเปล่า นี่มึงจะทำยังไงกูไม่สนนะครับผมก็สวัสดีครับพบกับรายการ Movie Game Zone นะครับผมก็วันนี้มา ดูกันใน Terraria นะครับผม Terraria นั่นเองนะครับผม แหมไม่ได้จริงๆเลยนะครับผมโอ้โหแหลกมากเลยนะครับผมก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผมสำหรับหาของอย่างนี้นะครับผมก็ มาเพ่นพ่านเซิร์ฟเขาครับผมมาเพ่นพ่านนะครับผมพ่านอย่างหนักเลยนะครับผม แหมนะครับผมอย่างนี้ก็ต้องควักปืนปลอมออกมายิงนะครับผม ไม่ไหวจริงๆเลยนะครับผม มึงตายไปนะครับผมไม่ต้องไม่ทรงไม่เสียดายนะครับผมดาวนะครับผม ครับไม่ตายนะครับผมหาใหม่ได้นะครับผมจำไว้นะครับผมหลักสูตรของเรานะครับผมไม่ตายหาใหม่ได้นะครับผม ยิงแม่งเลยนะครับผมยิงแม่งเลยนะครับยิงแม่งเลยนะครับ เจอผีตัวไหนยิงให้หมดนะครับผมใครใส่ชุดอะไรเหมือนเราฆ่าแม่งให้หมดนะครับผมก็ อยู่กับ วันนี้เราก็อยู่กับคุณโพนี่นะครับผมอาริตันโพนี่ทุยนะครับผมก็อยู่กับคุณกี้นะครับผมขอเสียงคุณกี้หนะครับ เสียงคุณกี้นะครับ พูดสิครับ แล้วผมก็อยู่กับคุณกี้ครับคุณกี้ไม่ออกสื่อนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ไปกันเลยนะครับผม ยิงแม่งปูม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 ปูนะครับผมก็บ้านนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายในทีเดียวนะครับผมโอ้โหเล่นมาตั้งหลายวันนะครับผมก็เพิ่งรู้นะครับผมว่าบ้านนี้อันตรายนะครับ แหมไม่ได้จริงๆเลยนะครับผมมาเล่นค่ารอข้าววันนะครับผมรอ เซิร์ฟ Minecraft The Sims นะครับผมก็ นานจริงๆเบยนะครับ โอ้โหไม่ได้จริงๆนะครับผม ไม่ได้จริงๆครับผมยิงแม่งครับผมยิงแม่งนะครับผมยิงแม่งนะครับผมยิงแม่มันนะครับผมยิงแม่มันนะครับผมยิงแม่มันนะครับผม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 ไม่ใช่แม่เรานะครับผม แหมพูดมาได้นะครับผมแม่มึงตายนะครับผมโอ้ไม่ได้จริงๆเลยปล่อยหยาบจริงๆเบยนะครับ ตายแล้วนะครับ ไปเลยไปเลยไปเลยไปไปเอ้ยพ่องตายสัตว์ นะครับไป คุณเกื้อโทรศัพท์มาเล่นทำไมครับ ทำอย่างนี้ผมอายนะผมโทรศัพท์หายนะครับ แหม อ๋อโทษทีครับชิบหายไวปัวครับ ผู้เจาะตายนะครับผมก็ตายไปแล้วครับศพเลยพอนไป พ่อมึงตายกันไง ตายแล้วนะครับผมนะตายแล้วนะครับอุ้ยอุ้ยเอือตายนะครับผมโอ้ทองกูตกแม่โจ้ ไม่เป็นไรครับผมไม่ตายหาใหม่ได้นะครับ ผมหลักสูตรเรานะครับผมไม่ตายหาใหม่ได้นะครับผมเงินมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่แย่งที่จอดทำไมนะครับผม นี่กูหาว่ามึงกูขโมยเงินอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ นะครับมึงต้องการอะไรของกูครับ Silver Premium มึงเอาไปเลยครับ ผมให้ครับคุณเอาไปเลยผมขอแค่โกก็ได้ไม่ง้อมึงก็ได้เอ้า อะไรของมึงเนี่ยครับ นะครับเซิร์ฟค่อนข้างที่จะเน่าในทีเดียวครับผม ออกเข้าใหม่ให้อะไรครับอะไรกับ Facebook กูครับ อะไรเนี่ย ช่างแม่งครับผมนะครับเล่นต่อครับ นี่ครับ เข้านะครับผมเข้าเซิร์ฟนะครับ แหมก็ต้องรอนานในทีเดียวนะครับมึงจะเอาโทรศัพท์มาใกล้ๆทำไมเนี่ยฮะ แหมถามได้นะครับผม นะผมก็ ไม่ไหวจริงๆเลยเอ้าอะไรเนี่ย กูไม่ได้พกเงินเกินขนาดกับพี่ กูให้ กูให้ กูให้พอรักจริงจัดให้ เคยยินเปล่า SF อ่ะพอรักจริงจัดให้นะครับ อะไรพี่มึงอ่ะหน้ากี่หน้ามึงอ่ะ แหมเอามาใกล้กูได้นะครับ โหอะไรเนี่ยฮะ ไม่ได้จริงๆเลยครับผม โอ้เอาตัวเทพเข้ามาหน่อยก็ไม่ได้จริงเลย เอาตัวกลางนี่เล่นไม่ได้เลยครับผมอยู่ไม่ได้ครับผมฆ่าอะไรไม่ได้เลย นี่มึงต้องการอะไรจากกูอีช้างเผือกพ่อเธอตัวเย็นพ่อเธอ HP หมดโค้งตายอะไรเจ้ย นะครับวันนี้ไม่อยากหยาบแค่นั้นแหละตัวกากก็ตัวกากนะครับผม แหมอยากจะเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นะครับ เนี่ยผมก็ได้เข้าเลยครับผมตัวกากนะผมกากจริงๆเลยนะครับผมมีปีกเนี่ยครับผม กากจริงๆนะผมมีปีกที่มีปีกนะครับผมจึงกากนะครับผมพอกากจึงจัดให้นะครับผมไอ้ยะนะครับผมก็ นะครับผมเซ็กไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียนนะครับผมมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทมีตลาดฟาดกะหรี่ ให้เต็มกระเป๋านะครับผมมี300ฟาด อ๋อมี10 บาทฟาดก๋วยเตี๋ยวไม่เหลียวหลังนะครับผมโทษที กะหรี่จนหีพังนะครับผม แหมเอลดีในทีเดียวนะครับผมกะหรี่นะครับผม damage 3 damage 4ใส่ damage 4นะครับผมให้ เพื่อเป็นการดีๆนะผมให้ใส่ของดีไว้ก่อนนะครับผมก่อนตายนะครับผมเอาง่ายเกมนี้ stamina ไม่มีนะครับผม stamina ไม่มีนะครับ แหมไม่ไหวจริงๆ เสียงตับๆนี่คนแฟ้มมั้งครับถามได้ครับ โอ้โหมึงเล่นมุก งี้มึงไปเล่นให้พ่อมึงฟังครับไปเจอพ่อกูพ่อมึง ไอ้พ่อเดียวกันด้วยโอ้โหด่าพ่อเองนะผมไม่ไหวจริงๆเลยครับโอ้โหของแพงอย่างนี้ครับผมไม่ไหวจริงๆเลย ครับผมต้องมาเก็บ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนะครับผมต้องมาเก็บอย่างนี้ มี300ฟาดกะหรี่จนหีพังนะครับผม แหมไม่ไหวจริงๆเบอร์อ่ะ แหม เอาต้องมานั่งเก็บอย่างเงี้ย ปืนก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะผมปืนแม่งก็ดีหน่อยนะครับผม กูไม่ได้หมายมึงหล่ออีดอกทอง ว่าสวยนักหล่ออีเปรตยังเกษตรซักศพในสุสานรักไม่งอรักมึงดอกอีสันดานอีกไม่นานมึงก็แก่เหมือนแม่มึง
เฮ้ยไม่ได้
ผู้หญิงมีมากมายเหมือนฝูงลิงจะจีบทิ้งจีบขว้างก็ย่อมได้เรารักเขาเขาไม่รักไม่เป็นไรอย่าเสียใจเพื่อนเอ๋ยกระเทยมีใช่ไหมครับคุณกี้ครับ แหมคุณกี้ แฟนเป็นกระเทยอ่ะกระเทยอ่ะกระเทยอ่ะโอ้ยเชี่ยอุ้ยหูกูเดี๋ยวนะครับผมสักครู่นะครับขายของนะครับผมแหมมีพ่อหนุ่มคนดีมาขายนะครับผมก็ต้องขายนะครับผม
ไม่ตัดคลิปเลยอ่ะ
โอ้ไม่ไหวจริงๆเลยพ่อหนุ่มคนดีนะครับผมพ่อหนุ่มคนดี นะครับพ่อหนุ่มคนดีนะครับผมเอาไปเลยแก้วน้ำกูให้เฮ้ยแม่งดึงไม้ครับผมมันดึงไม้ครับ หนุ่มรูปหล่อตัวดีนะครับผมมาขายอย่างนี้ก็จัดเอ้ยมึงอย่าดึงไม้ นะครับผมก็มันจ้องที่จะดึงไม้ผมอยู่นะครับผม เอาของออกให้ก่อนนะครับผม มันเล่นอะไรที่ติ่งหูกูเนี่ยเอาจมูกกูอีก นะครับผมก็ เป็นเรื่องเลิกงามรปภดีนะครับผมปาระเบิดนะครับผม นะครับตู้มนะครับผม150กูตายครับผมตบมือครับ แล้วผมพอแล้วพอแล้ว บ้านพอแล้วครับผมแล้วผมเอาเมาส์หายนะครับโอเคครับพ่อหนุ่มคนเดียวเอาไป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 ไว้เราตู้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  แล้วผม ระเบิดเบอร์นะผมน้ามาแล้วโคตายแล้ว ครับ แม่ซื้อสเต็กให้กิน ถูกต้อง แม่หนึ่งกลับไปแล้ว แล้วตู้เปิดไมค์ไม่อยู่ด้วย นะครับโอ้ล่วงเลยความลับไปเยอะ นะครับ กินได้อีกกินได้อีก นะครับพยาธิในท้องเยอะ
ไม่ตอนที่ไปก่อนนะครับ
ไม่ปงไม่ปิดทั้งนั้นนะครับผมจะถ่ายต่อครับ
ใช่ครับเดี๋ยวครับคอมมันดับครับ
ไม่ดับครับ
อ๋อไม่ดับแล้วคุณน้องคอมไม่พุ่งเลยครับดับไหมครับ
ดับแล้วครับอย่าครับ คุณจะแคสเกมต่อครับผม นะครับ ผมไม่ได้ทำเป็น sound card อะไรเลยครับผมถามว่าถ้าเกิดเสียงเหมือนผมใคร
เฮ้ยไปช่วยด้วย
เสียงผมเหมือนใครก็อย่าไปหมายถึงพี่เอกนะครับผมก็ให้หมายถึงคนแรกนะครับผมเหมือน อย่างเช่นพี่เจมอย่างนี้ครับผมพี่เจมคริสนะครับผมโอ้ชอบมากเลยครับผมเจมคริสเนี่ย แหมผมชอบมากจริงๆเบยนะครับผม ไม่ไหวจริงๆเลยอ่ะแต่ใจไม่รู้แต่ใจไม่ลงและคงไม่ยอมนี่มึงเล่นมุกควายแค่วะเนี่ย นะผมเดินไปเลยครับ ผมเดินไปเดินไป ไรอิงโลก็อิงก็ลาวนะครับผม ไปเลยไปเลย
อันที่สองคืออะไรอ่ะ
ตามหาไอดอล อันที่สองคือปืนครับอันที่สองคือ
ลูกกระสุนอันไหนอ่ะ
เบาแล้ว
ลูกกระสุนอันไหนอ่ะ
ลูกกระสุนเหรอครับลูกกระสุน ลูกกระสุนอยู่นี่ครับคุณกี้ครับนี่ครับ นู่นนั่นนี่ครับผมไม่ใช่นะครับ
ไหนเป็นลูกร่างเลยวะ
แล้วผมก็จะปานี่คือฉลองครับผมฉลองคลิปที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ปาเบยอ่ะบิ๊กแบง โอ้
มาดิ
ปาไม่ได้
ได้นี่ไม่รู้กูตกใส่กูตาย
เอ้ยตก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  โอ้โห มีปีกไว้เพื่อ
เฮ้ย
แล้วก็ซิตี้ด้วยนะครับผม โอ้
นี่
เฮ้ยติลเลอร์โอ้โห
นี่เลย
โอ้โหเมื่อกี้พลาดนะครับเจิด พลาด เอาบินไม่ถึงไอชิบหาย ของแท้นะ ผมต้องยอมตายนะครับผมเจอของแท้นะครับ แผ่นเกมแท้ไม่ซื้อให้เลยนะครับผม เจอซิตเลอร์อันละ500ครับผมเงิบกับเกมเลยนะครับผมหนึ่งเกมได้ตั้งหลายเกมนะครับ แหม มึงคิดว่าจะให้กูปาเลยยังไงครับ ผม ต้องถอดปีกนะครับผมเพื่อเป็น professional ที่ดีนะครับ ผมจะได้ตายไวๆนะครับ เก็บตังค์ให้เรียบร้อยนะครับผม ตายได้อย่างมีความสุขครับแอะตายครับ 6,000 นะครับผม หาบ้านหา เตาเผาไม่ได้นะผมค่อนข้างที่จะ ไม่มีงบเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอขอบคุณที่มารับชมเพียงเท่านี้นะครับผมต้องไปกินสเต็กแล้วโอ้โห หอมจริงๆนะผม goodbye นะครับผม goodbye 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 goodbye.